สวัสดีครับผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มาดูอุปสรรคเล็กๆนะครับ ของ น้องกระถินเทพาอายุ2 เดือนเศษนะครับ นี่ดูนะครับ เปรียบเสมือนชีวิตคนเรานะครับ มันต้องมีอุปสรรค นะครับอย่าให้มันราบเรียบเหมือนโรยด้วยกลิ่นกุหลาบ มันจะไม่มีรสชาตินะครับ เปรียบเสมือนอุปสรรคเล็กๆนะครับ ของ น้องกระถินเทพาต้นนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆนะครับอย่าซูมไปดูนะครับ นี่นะครับ น้องเขาต้องฟันฝ่านะครับ แต่ว่าท่ามกลางอุปสรรคนั้นนะครับ มันก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะครับ น้องเขา เจริญเติบโต ออกใบชูยอดอย่างสวยงามเลย นะครับ เป็นพืชน้องเขาก็ยังไม่ท้อแท้นะครับ เราเป็นมนุษย์ อย่าให้อายน้องเขานะครับ วันนี้ นำเกร็ดชีวิตดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ